สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro แล้วก็เกม CABAL Mobile Infinite Combo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ และเช่นเคยวันนี้ก็มีเปิดกล่องลอยกระทง ห้า จอเช่นเคยนะครับ ก็เรามาลุ้นเกลือกันเลย จอที่หนึ่งนะครับ จอนี้ดันน่าจะหมด <laughs> รูนห้าอันนะ วันนี้รูนเยอะมากเลยนะ ร้อยสามห้าส้มไม่น่าจะมีอะไร ก็คือถ้ามันไม่ drop พวกมอไซค์หินเจาะอะไรก็ไม่มีของที่ขายได้นะครับ ชุดอาวุธนี่ขายไม่ได้เลยขั้นเลส ไป ไปเปิดกล่องนะครับ ได้สิบเจ็ดกล่อง ไอดีแรกนะครับ ไป ลุย เรียบร้อยนะ ไม่มีอะไร เช่นเคย <laughs> จอที่สองนะฮะ กำลังลงอยู่นะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้ เพิ่งลงเลยนะครับ มูเดฟสี่ป่ะเนี่ย ขายไม่ได้นะ ไม่มีราคา ไม่ถึงร้อยเจมเลยครับ ใบแม็ก เอช พี ตีกล่อง ตีกล่องแรกกัน โอเค ไป อ้าว มีกล่องไอ้นี่เยอะจัง เมื่อวานไปลงบอลเขียวนะครับ เป็นดันแจกนะเมื่อวานนะ สามกล่อง อ้าว สิบเจ็ดกล่องครับ เรียบร้อย เกลือเกิน <laughs> ไอดีที่สามครับ ใกล้จะจบรอบแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วในดีนี้ มันจะจบแล้ว เดี๋ยวเราลุ้นของกันก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่กำไรนะ ไม่ใช่เศษกำไรนะ หน้านี้มีเศษกำไรหนึ่งอันนะครับ มีแค่หนึ่งอันนั่นแหละ คริสตัลแอม โอ้ ได้เท้าแอมสิบนะครับ แต่เป็นเท้าเบลดนะ <laughs> แอมมีจริง โอ้ my god ไปดูจอถัดไปก่อนแล้วกันนะครับ จอนี้ เสกกำไรมาแล้วหนึ่งนะครับ แค่หนึ่งอันนั่นแหละมั้ง โอ้ได้เท้าแอมในรู โอ้เดฟห้านะครับ ได้อันเดียว ก็ได้ดีละอันนะ ก็ยังดี ตอนนี้ก็ถึงบอสรองแล้วนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน เราไปดู ไอ ดี หลักก่อน ไอ ดี หลักบอทไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแมลงนะ ซึ่งเจมหมดนะครับ น่าจะได้สามสิบกว่ารอบ แหวนสักวงไหม โอ้โห ว่างเลยอะ โอ้ my god ทำไมมันช่างดวงซวยขนาดนี้ ไม่มีเลยนะครับ อ่า หกสิบหก อันนะครับ ได้สิบสามกล่องโดยประมาณนะ ไป ไป ลุย เรียบร้อย ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปดูย้อนไปดูสองจอนั้นก่อน มีจอไหนที่ ไอ้นี่หรือยัง กำลังตีบอสนะ ไหนๆก็ได้รอแล้ว เดี๋ยวขอรอแป๊บหนึ่งล้าน ไอดีนี้มีกี่อันนะ ดูก่อนนะ ไอดีนี้หกสิบห้าอันได้สิบสามกล่องเช่นกันนะครับ ตีเบานะ รอสักครู่จิบกาแฟรอก่อน อ๋อวันนี้โค้ดเบต้า CABAL พี ซีวันแรกนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวเจอกันใน stream แล้วกัน ว่างๆเพื่อนๆก็เข้ามาดูได้นะ ลืมลืมบอกออร่า ช่วงเย็นๆนะครับ อาจจะหลังเลิกงาน ไม่ใช่หลังเลิกงานหรอก เพราะว่าหลังเลิกงานก็อาจจะไม่ว่าง จะเป็นตอนตอนกลางคืนนะ อาจจะดึกๆหน่อย <laughs> ถ้าได้มานะนะนะครับ แต่ว่า เล่นแน่นอนนะครับ เล่นแน่นอน ไม่แน่ใจว่าช่วงโค้ดเบต้ามีอะไรให้ทำหรือเปล่า โค้ดเบต้าช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เราประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ แปดวัน โอเค จบแล้วนะครับ ไป ลุยนะครับ เปิดกล่องลอยกระทงที่แสนเกลือ สิบสอง กล่องครับ เรียบร้อย ไม่มีอะไรเลยฮะ มันมีของดีอยู่จริงเหรอวะ <laughs> อ้าว ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ใช่ไหม นี่หนึ่ง เมื่อกี้ที่เรารอนะ เห็นไหม ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ สบายแล้ว ได้สองอัน ไอดีนี้ วันนี้ก็รวมๆแล้วได้เศษกำไรสามอันนะ วันที่ได้ก็ได้นะ มันไม่ได้มันก็ไม่ได้เลย อะไรของมันวะเนี่ย บาย เรียบร้อย ประดับสักชิ้นก็ไม่มีนะ ก็ตามนี้ครับทุกคน เกลือ ดีนะที่ได้กำไรมาสามอัน <laughs> เดี๋ยวจะไปบอทนิกต่อนะครับ นิกห้าจอนะ เมื่อวานนี้ห้าสิบมาหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวแจ้งข่าววันพรุ่งนี้ครับ เสาร์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ